ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็พบกับปันเนาะกับทุน 12,000 นะครับผมเนาะซึ่งเราลดจำนวนเงินลงมาหน่อยนะครับผมว่ามันค่อนข้างมากเกินไปนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับผมขั้นแรกเดี๋ยวเรากดที่เทอร์โบก่อนเลยละกัน ไป50รอบนะครับผมกับสูตร50แล้วก็10เนาะ มาเช็คหน้า50ครั้งนะครับผมแล้วก็ไต่ไม้ทีละ10เอานะครับผม จริงๆที่ผมลดลงมาไม่ใช่หรอกนะผมงบไม่พอนะ พอดีว่าเดือดร้อนเรื่องเงินก็เอาไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับผม ก็เลยค่อนข้างฝากมา ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ มันสูงอ่ะ โอเค เหลือ33รอบนะครับผม อ่ะได้หยกเนาะ วายคุ้มปะวะ มัวแต่พูดนะแล้วก็ไม่ได้มองหน้าจอเมื่อกี้ก็มองแหละแต่ว่าไม่ได้โฟกัสบายนะ <laughs> มัวแต่คุย โอเค23รอบเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าวายเข้าดีหรือเปล่านะครับผมแล้วเสือจะโดดดีไหมเกมนี้เนาะ โอเค โอเค ได้ถุงนะ จริงๆผมพยายามฝากให้เกิน 10,000 เนาะ พยายามแบบเขาเรียกว่าไงอะ เขาเรียกว่า อยู่ในเกณฑ์แบบ งบหนา โอเคเข้าเสือโดดนะ คูณ10ไหม ไม่คูณ10เนาะ ถ้าคูณ10ก็ยังโอเคนะถือว่าใช้ได้อยู่ เก็บปั่นใหม่ละกัน50รอบเดี๋ยวเรามาดู50รอบนี้ว่าจะคุ้มไหมแต่ เงินเราตกจาก 12,000 เนาะถือว่าขาดทุนแล้วกันนะครับผม แต่ว่าเสือก็ไม่ได้โดดยากอะไรขนาดนั้นเนาะอย่างน้อยเราก็เน้นเสือโดดเอาแล้วกันนะครับผมหน้าเกมตัวนี้ แต่ธรรมดาไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ได้จะว่าไงดีอะก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบปานกลางอะ ไม่ได้ถึงขั้นแย่อะ ถ้าคือดียังไงปั่นไปยังไงมันก็ต้องแตกธรรมดาจนได้กำไรมาเนาะเด้งแบบ เกินกำไรเกินทุนที่เราเอามาเนาะแต่อันนี้มันก็อยู่ในระดับที่แบบมันตกอะแต่มันก็ไม่ได้แบบ แย่ขนาดนั้นนะที่แบบว่าเราจะเสียรัวๆมันดูได้หลายอย่างว่ะตรงๆแล้วแต่คนจะโฟกัสที่จะดูนะ วายมาอีก3ตัว เหลือ20รอบโอเค19รอบ18โอเค ยังไม่ได้กำไรกลับคืนมาเนาะยังเป็นการขาดทุนอยู่ หลักประมาณ30บาท ประมาณนี้ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวลองวัดใจกันดูแล้วกัน ถ้าเสือโดดดีก็ลุ้นเสือโดดเอานะครับผมแต่แค่อย่าโดดไม้1บาทก็พอนะ2 1โอเคขอดันไม้สูงละกันนะครับผม400โอเค ไป10รอบนะครับผม หน้าสวยเมื่อกี้ก้อนทองแต่ไม่แตกถ้าแตะมีตรงกลางอีกตัวหนึ่งนี่คือได้2ลายเลยนะ เรียบร้อย ได้ประทัดด้วย เสือโดด โดดไม้400นะ โอเค อย่าบอกว่ารอบที่4เรียบร้อยเข้าประทัด4รอบนะครับผมได้ 2,000 มา 20,000 เป็น 28,000 นะครับผมก็ได้กำไรละ แต่เราไต่ไม้ใหม่ละกันนะครับผมเนาะเอ้ยใช่ไต่ไม้ ลดไม้ลงนะครับผมเพื่อเก็บวายใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเค ลดไม้นะครับผมเหลือ1 บาทพอละ ไป1 บาท1 บาท50 รอบเหมือนเดิม3 แถวหลุดเข้ามา2 แถวหลุดเข้ามานะ หลุดเข้ามาดีมาก2 แถวหลุดมาดีนะครับผม โอเคได้ประทัดเนาะ ผมว่าน่าจะคูณ10บ่อยอยู่ในเกมเนี่ย น่าจะนะน่าจะจากการที่แบบว่าดูจากหน้ามันเนาะ แต่ก็ไม่ได้ 100% หรอกเผลอๆไม่เข้าเลยก็มี แต่ผมคิดว่าค่อนข้างไปทาง 60% นะที่มันจะไหลมาตามที่เราคิดไว้นะเราคิดเราน่าจะถูกประมาณ 60% นะครับผม เหลือ25 รอบเนาะ เก็บไปเรื่อยๆวายมา20 19ประทัด ไอ้2 5 3อ่ะแม่งมาไม้บาท โอเค2 รอบครบไหม ไม่ครบนะ รอบที่3อ่ะโอเค3 รอบนะครับผมกลางๆนะไม่ได้แย่ ก็ค่อนข้างมาทางที่ดีอยู่นะแต่ถ้า4 รอบก็ค่อนข้างไปทางแย่ละ เก็บใหม่50 ครั้ง วายมา47 รอบ44 43โอเค ได้หยกนะ41อ่ะมันจะโดดแต่ก็ไม่โดดนะหลอก37โอเคประทัด2 แถว วายมา29นะ29แต่28 รอบไม่มา โอเค26นะไหลไปเรื่อยๆขอแค่อย่าโดดไม้นี้พอนะครับผมจะพุ่งไม้แล้ว ได้ประมาณ 3-4 รอบมั้ง16แต่มันเสียเวลาตรงที่มันโดดไม้1 บาทนี่แหละ แล้วมันก็เสียดายด้วยนะครับผมน่าจะโดดไม้สูงกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยตอนดันขึ้นไม้สูงมันก็โดดนะไม่ได้ขาดทุน แต่2 แถวหลุดดีนะผมบอกเลยยอมรับเลยถ้าเสือโดดน่าจะเข้าคูณ10บ่อยไอ้เหี้ยมาไม้บาทอีกแล้ว โอเคส้มเข้านะครับผม มาเข้าคูณ10 30 บาทโอ้โหเก็บวายใหม่โคตรนานเลย ไป50รอบเนาะ เนี่ยบางทีมันก็ไหลเข้าช่วง30-40เนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยหรอก ถ้าเกิดว่าเราลง30-40ใช่ไหม เล่นแค่แบบเก็บวาย30รอบถึง40รอบเนี่ย มันก็จะไปหนักตรงที่แบบดันไม้สูง ถ้าเราเพิ่มจำนวนไม้สูงถ้ามันไม่โดดนะเราก็ต้องเพิ่มจำนวนไม้สูงขึ้นเนาะอาจจะเป็น50รอบก็เท่ากับว่าเสียไป10รอบฟรีๆเลยทีละ400 400อะไรเงี้ย แต่ถ้ามันโดดเข้าไม้บาทจริงๆก็ไม่เป็นไร ก็วนเก็บใหม่เอาเนาะ อย่างน้อยน่าจะคุ้มกว่า ก็ไม่แน่ใจนะแล้วแต่คนคิดนะ แต่2แถวหลุดมาดีนะ1แถวแนวตั้งกับ1แถวแนวนอน โอเค วายมา วายมาอีก20รอบ17 6โอ้โหเงียบกิ๊บ วายมาอีก2ตัว อย่าโดด เก็บไว้โดดไม้หน้าดีกว่านะ2 1โอเคขอปรับไม้ 1,000 ไป โอเค 10,400 20,800แล้วก็มีอีก 8,000 ก็ดันขึ้นไป10รอบเหมือนเดิมนะครับผม โอเค วายมา นานด้วย ไม่มา2โอเคอีกตัวเดียวโอ้โหไม่งั้นเข้าคูณ10ไปละ มาก้อนทองหมาย 1,000 ได้มา 20,000 นะ เป็น 41,000 นะครับผมลงกับอันเก่าเดี๋ยวปรับเพิ่มแล้วกันนะครับผมเป็นไม้ 2,000 ไป เผื่อยังไม่โดดนะ กะเอารวยตรงนี้แหละ10รอบเหมือนเดิม กะแบบโดดเข้าทีนึงนี่จบเลย แล้วไม้ 2,000 ด้วยนะประเด็น2แถวส้มหลุดมานะครับผม ขอแค่โดดอะ วายมา ไปต่อแล้วกัน10รอบเหมือนเดิม โอ้โห มาหน่อยเหอะ มาเสร็จปุ๊บนี่ผมหยุดเลยนะเอาแค่นี้แหละไม่ไปต่อละ หยุดคลิป แต่ว่าถ้าไม่เข้าก็คือจบมาคูณ10โอ้ 51,000 โอ้โหหยกกับก้อนทองไอ้เชี่ยก้อนทองแตกโคตรสวยเลย เหี้ยแถวเดียว แต่แม่งได้คูณ10เข้ามาด้วยนะแต่ธรรมดาก็ 50,000 ละ โอ้โหคูณ10เป็นเท่าไหร่อะฮะโอ้ย 500,000 โอ้ยเชี่ยแม่งเอาจังวะ เหี้ยไหลต่อให้จบเผื่อเสือโดดถ้าไม่โดดช่างแม่งโอเคไม่โดดนะช่างแม่งมันรักกันนะครับผมไอ้เชี่ย 520,000 แตก 50,000 อ่ะคิดดูแล้วไม่คูณ10ด้วยอ่ะ เหี้ยไม้ 2,000 โคตรพุ่งเลยตอนจบนะครับผม ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วถ้าหากใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะครับผม ส่วนตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกำไรเหนาะๆนะครับผมไปพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย